ไปลืมนั่นเลย
จะขึ้นรถยัง
ไม่อันนั้นลืมบ้าง
ไม่ได้คืนไม่ได้คืน
ขออนุญาต ไม่ใช่ว่า ทั้ง ไปช้าๆเถอะ
ไม่ต้องเอาไว้นี่ก่อนใส่รองเท้าใส่รองเท้ารองเท้าไหน
ไปนี่ อยู่นู่น
ไปเซเว่นไหม
ไปเซเว่นดิหม่อมแม่เขาเสียชีวิตให้ผมพูดอะไร แบบว่าหม่อมแม่ผมเป็นต่างดาวอ่ะทำคิมเบอรี่
ใครต่างดาว
ผมแม่ว่าเป็นต่าง
เชิญ
พี่เอากระเป๋าไว้ข้างหลัง
ดาว
เชิญเชิญเชิญ
เขารู้ว่า รู้จักหม่อมแม่วาดป่ะ
เชิญเชิญเชิญครับท่านเชิญ
เขาเป็นต่างดาวเขาคุณรู้ป่ะ
เชิญไม่ต้องถอดรองเท้าขึ้นรถนะเดี๋ยวนี่ดูท่าเขาใส่ก้าวขึ้นเลยเอ๊ะเนี่ยพี่ยักษ์นี่
นี่ เอ๊ยยังไงวะ
นี่ไม่ข้างหลังนี่ เอาขึ้นอ่ะ
มันนั่งไหนอ่ะ
นั่งไหนอ่ะนั่งไงขึ้นไงวะ
ไปมาขึ้นไหนอ่ะ
ขึ้นไงวะ
ขึ้นแบบนั้น
เออ ตบคอ
เตรียม
คอกี่ผงมันคอข้างล่างนี่คล้องบนรถ
นี่เดี๋ยวผมพ่อกันพี่เม้งก็บอกว่าเตรียมพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเตรียมมาขับรถแล้วนะ
นี่อ่ะ ไงตกรองเท้าด้วยไงฝุ่นฟุ้งเลยเดี๋ยวน้ำจะหกในรถเอาไปน้ำเนี่ย
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมทิ้งรถเลย เตรียมพร้อมแล้วกูก็เตรียมพร้อมขับรถแล้วเดี๋ยวเป็นกลางให้ ทางตรงไม่ต้องผมหรอก โอเค เคลียร์พอจบ
ที่ปลายอย่าเปิดประตูอีกนะ
ปิดสองทีแล้วแต่ที่ ผมปิดสองทีเขาว่าแน่นอน
อ๋อปิดสองทีแน่นอนเนี่ยเพื่อความมั่นใจอะ
เป็นอย่างนั้นแบบบูแลนซ์เขา
อ๋อ
ผมอยากให้ผมขับนะพี่ไพเขา
ไม่ต้องขับนั่งเฉยๆใช่เหรอ
ขับไวผมเมีย ไทยอ่ะองค์อินที่เรียกเป็นพระอินทร์ที่สองตาหน้าดำบ้าง
เหรอ โอ้คุยอีกแล้ว
ก็ไว้หน้าดำงั้นนะ เดี๋ยวดูให้ระวังหลังเทสอะไรเดลโซนี่ จะสอนทักนี่ต่อแต่ว่าเราหลัง บทตรวจสอบพระแวดล้อม ทุกสองฟังภาษาญี่ปุ่นออกปะน่ะ อยู่ไทยนานเนี่ย แต่เพลงนี่อะไรเนี่ย อะไร
ก็หยุดอ่ะ
พีซภาษาอังกฤษนะแต่ทีนี้ผมจะ โปรแกรมสั่งด้วยเสียงเลยช่วย โปรแกรมเสียง please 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 look to important process of the you know the important of the take around before
สวัสดีครับ
before เดี๋ยวผมพูดได้
นะ ไปพาท่านประธานไปซื้อขนมหน่อย
นี่เอาเลยฟังได้ได้ใช้ภาษาอังกฤษตั้งภาษาอังกฤษนะ Please to certain around the circulate around the car
เราเก่งมันนี่หว่า
ชัดเด็กรถคันนี้ผมรู้เด็ก
เอาใส่เข็มขัดก่อนใส่เข็มขัดก่อน
ว่าผมขาดเบลเนี่ย
คาดเบลอ๋อที่ป้าเรียกอะไรนะ
เจ๊กวางเจ๊กวางนี่พี่ต๋องรู้เปล่า
รู้ดิ
เจ๊กวางคาดเบลนี่
อ่า
เมืองชนก
อืม
แม่ไข่
อ่า
เขาวันนี้กวางมนชนกเนี่ย เขาบอกว่า เสียชีวิตจากเจ๊ นัตยาแดงมาผมเสียใจ
คิดไว้ยังว่าจะเอาอะไรมั่งไปเซเว่นน่ะ
กินข้าวนะ ข้าวอีที่โก
อีทิโก
ข้าวผัดปู
อ๋อ ข้าวผัดปูอีทิโกอ่ะ
ข้าวผัดปู ในรถที่ต๋องมันมาเห็นตาโคตรเห็นผมเนี่ย บริษัทแลนด์นะเขาว่าตรงนั้นเลย
อันนี้คุดเขาไว้กันสิ่งชั่วร้าย
ใช่ ไม่ช่วย ขาดแว่นไม่ได้
ครุฑเนี่ยวางไว้รถเนี่ยเขาสำหรับกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ว่ามันเป็นตาแผ่นดินไง
เขาว่า
เราไว้
ไอ้ฮาตาริเนี่ยตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอก
ไปหาตอนนี้แหละกูกำลังอธิบายเรื่องครุฑ
ผมขับเปลี่ยนกะได้แล้วใช่ไหม เปลี่ยนกะดิ
อ่า
แต่ทางตรงเนี่ยทำทางได้แล้วปอนบอกทำทางได้แล้ว ปอนเนี่ยเขาเป็นโรคอะไรก็รู้ป่ะ
ทำไม
ติด HIV
ไอ้ปอนนะเป็นไรอ่ะ
HIV
ฮะ
ติด HIV
ติด HIV ไอ้ปอนเหรอ
สงสาร
ทำไมอ่ะ
ดูสภาพแล้ว
เห็นสภาพแล้ว
ตรวจเลือดแล้ว
ทำไมมันผอมมากเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
เดี๋ยวไอ้ปอนนี่นะ
เป็นจริงนะผมบอกไอ้ปอนเป็น HIV จริงนะ
เหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันบอกผมว่า
เหรอ
เนี่ยคุยกันแล้วนะ
ไอ้ปอนมันกวนตีนไตห่ามันก็พูดอย่างนั้นแหละ
มันติด HIV ปอน
ไปเชื่อไม่ได้หรอกมันก็พูดไปเลอะเทอะ
มันมีสิทธิ์หายนะ
มันมีสิทธิ์หายไหม
โดยยาของคนที่ขอสอนทองแต่มันต้องเป็นระเบียบวินัยในการกินยา
มันต้องมี ทุกคนน่ะแหละต้องมีระเบียบวินัยในทุกอย่างในทุกเรื่อง
นี่ไง
คนป่วยก็ต้องมีระเบียบวินัยในการรักษาตัวเอง
เนี่ยก็ต้องไม่ตั้งเป็นภาษาไทยเลยนะผมนี่บ้านะ
ไม่บ้าไม่บ้าไม่บ้าไอ้คุงไม่บ้าใครว่าไอ้คุงบ้าวะ
เขาว่าบ้ายิ่งกว่าบ้าอีกผม
ใครว่าไอ้คุงบ้า
ตู้เติมเงินนะผมเป็นภาษาฮิรากานะหมดเลย
เรารู้แล้วคนไม่บ้าหรอกคนดีเขาคุยกับตู้เติมเงินไงเนี่ย
นี่บ้า แต่ตามที่ภาษาผมที่พูดในบอลมันบอกภาษาการข่าวนี่ฮิรากานะ
ใช่
นี่ฟังรู้ใช่ป่ะ
รู้เด้
ฟังรู้อะแต่ไม่รู้เท่าเราหรอก บางฝรั่งเศสเก่งอยู่ ใช่ป่ะ ลองชูแล้วหมดซาวว่า ก็มองตาแป๋วดู
เอกคุงไม่ได้บ้าใช่ปะแต่
ก็บอก
คุยกับตู้เติมเงินได้อะ
จะสอนภาษาฝรั่งเศสไง ก็มองตาแป๋วดู
อ่ะ ลอง
ก็มองตาแป๋วดู ก็มองตาแป๋วดูคุณชื่ออะไรขอรับ
ใช่เหรอแล้วอย่างสวัสดีของภาษาฝรั่งเศส
คุณชื่ออะไรครับครับ
สวัสดีภาษาฝรั่งเศส
ก็มองตาแป๋วดูก็มองตาแป๋วดูคุณชื่ออะไรครับคอควายเหมือนกับบอยไม้นี่รู้ลึกเลยผม
อืม แล้วอย่างสวัสดีอ่ะเป็นภาษาฝรั่งเศส
มองจูแนล ก็มองมาหมดเศร้า
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ปะ มองจูแนลก็มองมาหมดเศร้า
อ่ะ มึงถามใครใช่เปล่า
ใช่ สวัสดีอย่างสุดซึ้ง
แล้วอย่างสวัสดี ภาษาอังกฤษอ่ะภาษาอังกฤษสวัสดี
คือคำว่าบองชูแนลกับมองมาเซลเนี่ย คำว่าบองชูแนลกับมองเซลเขาให้หวัดดี เจ้าชาย ทางนั้น เจ้าชายชื่ออะไรเจ้าชายชาญ
อย่างภาษาสวัสดีเป็นภาษาจีน
ถ้าบองชูแต่หวัดดีธรรมดา ถ้าเจอเจ้าชายชาญเนี่ยผมต้องหวัดดีเขาอย่างนี้เลย
เหรอ
เพราะเขาติดต่อมาทางนี้เลย และทางนี้เขาพูดไม่ทันเลยอะเพราะว่าตื่นเต้นความหล่อแต่ผมเสือกพูดได้
พูดไม่ทันเลย ตื่นเต้นความหล่อตาย
จริง
ใครก็ตื่นเต้นความหล่อเอกคุงวะ
เจ้าชาชาญน่ะเขามาติดต่อมาไอโฟนน่ะแล้วคุณไม่กล้าพูดใช่ไหม
ไม่กล้า
แล้วไม่กล้าพูดกับผมอ่ะ
ก็คุณเป็นใครล่ะทำไมผมจะไม่กล้าเขาไม่กล้าพูดกับคุณ
ก็คุณไปจดทะเบียนกับใครอ่ะ
ตอนนี้ เราถึงเซเว่นจดทะเบียนกับผมสิทำไมล่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวจะให้เสียฟอร์มใช่ไหม
ไม่เสียฟอร์มหรอกอันนี้ก็ถึงเซเว่นแล้วครับ
เขาแว่นเขาแทบไม่หล่นเลยนะเว้ย
เซเว่นแล้วครับ
คือทั้งผม ผมอยู่อังกฤษมาเขาถือว่าอย่าให้แว่นหล่น
ถ่ายได้นี่ถ่ายเลยนะเซเว่นนะ
ถ่ายได้แว่นหล่นเสียฟอร์มดิ
อย่าให้แว่นหล่นดูแว่นให้ดีให้แว่นหล่นแว่นหล่นเสียฟอร์มอ่ะเปิดเบลก่อน
ก็ไม่ให้หล่น แล้วลงรถจะถามว่านางเอกเขาลงไง
แป๊บหนึ่ง ลงรถไป
ท่านก็ลงก่อน
ดูลงห้าลงรถดูความเรื่องมากลงลงห้าลงกล่องลงห้าลงก่อนเลย ดูที่มันจะปิดประตูกี่ที ดูที่ว่า
แต่แค่นี้
หนึ่งกลับมานั่งเหมือนเดิมหนึ่งแล้วนะ
อุ้ย สูงเดี๋ยว ครับก็นึง
ลงไงลงไปสอง สองแล้วไงต่อ
โอเค
อะไรไงปิดตู
โอเค
ปิด ปิดตูเปิดใหม่ปิดตัวสองทีไง นี่คือลีลาของเขา เดี๋ยวเราเข้าเซเว่น ไป ถ่ายเลยถ่ายเซเว่นเลย ไม่ต้องรอเข้าเลยอยากกินมาก ไปช็อปอ้าวนี่อ่ะทำเอาไว้เลย
พูดเยอะปวดฉี่
เราพูดเยอะปวดฉี่เราไปช็อปกันดีกว่าฮะ
ไปช็อป
ไป
ปวดฉี่
เดี๋ยวค่อยฉี่
ปวดฉี่
เดี๋ยวค่อยฉี่
ผมว่าพี่ป้อม
เชิญคุณเลยครับ คุณอยากได้อะไรเชิญคุณเลยครับ เอาครับเชิญคุณอยากได้อะไรเชิญคุณเลยครับ หยิบ
เนี่ยสองห่อ
สองห่อหยิบ
ไว้วัยรุ่นเขาเนี่ยสองห่อ
เดี๋ยวถือให้
มันบันอร่อย
ปันปันอร่อย
สองห่อจะเอาไปเนี่ย
ปันอร่อย สองห่อเผื่อใคร
สองห่อ เผื่อเนี่ยเขาคนสวยเขา
เผื่อคนสวยสองห่อ อะไรอ่ะ
เขาจะชัวร์ เวลาจะช่วยชา
อ๋อ
ไม่รู้หรอกผมถ่ายทำไว้
นามาทีเดี๋ยวปีใหม่เผื่อเดี๋ยวปีใหม่
แล้วก็ฉากที่ว่าโฆษณาเนี่ยผมนั่ง
เดี๋ยวปีใหม่ไม่แน่เราอาจจะมาอีกหรืออาจไม่ได้มานะ
ที่ผมนั่ง แล้วก็ใช้ประเคน
อ๋อ
ประเคนก้อนนะ
อะไรอีกอ่ะ
ประเคนก้อนฉันนำมาฉาบให้เขา
จ้าคุณหมาจ้าเยอะ
นี่มันคนญี่ปุ่น
เดี๋ยว
เนี่ยผมบอกว่า
ปีใหม่เราอาจมาหรืออาจไม่ได้มานะเพราะถ้าหยิบอย่างนี้ปีใหม่อุ้ยมาแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจนี่เซเว่นผมเอง
เซเว่นผมเอง
เนี่ยเซเว่นผมเองเนี่ย
นี่
มดเตะโตะเนี่ยแซ่เนี่ยพลาสติก
นี่เป็นไงดูภาษานี่
เซเว่นเลย
นี่
คอนนิชิวะ
เหล้า
อีเลย
นี่
เอาเซเว่นเราเอง
ปีใหม่กูอาจไม่มาแล้วดูมันหยิบอย่างเงี้ยกูอาจไม่มาแล้ว
เซเว่นเรา อ๋อนี่ลูกชายใครวะลูกชายเธอ